สวัสดีพี่ๆน้องๆผู้เลี้ยงสุกรทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์เรื่องราวการจัดการลูกสุกรแรกคลอด ในหัวข้อของการตอนว่าจะมีความสำคัญอย่างไร มีเทคนิควิธีการอย่างไร เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติ ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ลองนำไปประยุกต์ใช้กันตามความถนัดนะครับ โดยในขั้นตอนแรกผมจะเริ่มจากการฉีดวิตามินให้ลูกหมูก่อน เพื่อลดความเครียดและฟื้นฟูร่างกายหลังการตอน วิธีการจับบังคับในครั้งนี้ผมเลือกใช้วิธีการจับหูฉีดยาในท่ายืน หากเป็นคนตัวเล็กหรือมือไม่แข็งพอ ผมไม่แนะนำให้ใช้วิธีการจับบังคับด้วยวิธีนี้นะครับ เมื่อจับได้ถนัดมือแล้ว ผมก็จะใช้ไซลิงอัตโนมัติในการทำงาน เพราะสามารถทำคนเดียวได้ ผมจะฉีดวิตามิน บี สิบสอง ปริมาณ สอง ซีซี ให้กับลูกสุกร ก่อนทำการตอน เพื่อลดความเครียดและช่วยฟื้นฟูร่างกาย รวมไปถึงช่วยในการเจริญเติบโตอีกด้วยครับ หลังจากฉีดวิตามินเรียบร้อยแล้ว ก็จะเข้าสู่วิธีการตอนในแบบที่หนึ่งนะครับ ผมจะจับลูกสุกรหันด้านหน้าแบบนี้นะครับ จากนั้นใช้มือซ้าย และนิ้วชี้ซ้ายนะครับ กดไปบริเวณหว่างขาตรงบริเวณที่ลูกอัณฑะอยู่นะครับ จากนั้นรวบขาและคว่ำลูกสุกรลงแบบนี้นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้จะสามารถมองเห็นลูกอัณฑะที่เป็นเป้าหมายได้อย่างชัดเจนนะครับ
And you ever forget how much you really mean to me? Every day I will.
เมื่อมองเห็นเป้าหมายในการตอนชัดเจนแล้วนะครับ จึงใช้ใบมีดผ่าตัดกรีดผนังหุ้มอัณฑะ ทั้งสองด้านนะครับ ให้เป็นรอยทางยาวแบบนี้นะครับ จะเป็นแผลใหญ่หรือแผลเล็กแล้วแต่ความชำนาญของพี่ๆเพื่อนๆได้เลยนะครับ ในรูปแบบที่หนึ่งนี้เหมาะสำหรับคนที่มีกำลังข้อมือและกำลังข้อแขนสูงนะครับ ท่านไม่จำเป็นต้องจับแบบวิธีอื่นนะครับ สามารถจับวิธีนี้โดยการคว่ำลูกสุกรลง และดันลูกอัณฑะออกมาได้เลยนะครับ เมื่อลูกอัณฑะออกมาภายนอกแบบนี้แล้วนะครับ ก็สามารถเลือกได้ว่าจะดึงหรือ จะเลือกตัดนะครับ ในกรณีนี้ผมเลือกการดึงนะครับ เพราะจะสามารถทำความสะอาด ปากแผลได้ง่ายกว่านะครับ และแผลก็จะแห้งเร็วกว่าด้วยนะครับ เมื่อทำการดึงลูกอัณฑะออกจนหมดแล้วนะครับ จากนั้นจึงใช้โพวิโดนไอโอดีน พ่นทับบริเวณปากแผลนะครับ เพื่อเป็นการรักษาแผล และเป็นการฆ่าเชื้อไปในตัวด้วยนะครับ ก่อนจะปล่อยลูกสุกรกลับเข้าฝูงเช่นเดิมนะครับ
I need it, I can count on you like four, three, two, You'll be there. 'Cause
ในวิธีการตอนในรูปแบบที่สองนี้นะครับ การจับก็จะเป็นการจับเหมือนกับวิธีแรกนะครับ คือการจับคว่ำลงแบบนี้นะครับ ก่อนจะทำการกรีดปากแผลเช่นเดิมนะครับ ทั้งสองแผล วิธีการต่อไปนี้จะเหมาะกับคนตัวเล็ก อาจจะเป็นผู้หญิงหรือเด็กก็สามารถทำได้นะครับ โดยที่มือจะไม่ล้าเกินไปสามารถทำได้ติดต่อกันหลายตัวนะครับ โดยการจับลูกสุกรนะครับ มาหนีบไว้กับแขนนะครับ จากนั้นจึงรวบขาเอาไว้ แล้วจึงใช้มืออีกข้างนะครับ ในการดันลูกอัณฑะออกมา แบบนี้นะครับ หลักสำคัญในการตอนสุกรนะครับ คือต้องตอนตั้งแต่อายุน้อยๆ เพื่อที่แผลจะได้หายไว ช่วงอายุในการตอนที่แนะนำ ผมแนะนำเป็นช่วง สามถึงห้า วันหลังคลอดนะครับ ไม่นิยมตอนสุกรตอนอายุมาก เนื่องจากทำการตอนได้ลำบาก และหลังจากการตอนแผลจะหายช้า และสมานแผลได้ช้าด้วยเช่นกันครับ
Be there.
หลังจากดันลูกอัณฑะออกมาและดึงจนหมดแล้วนะครับ ก็จะทำแบบเดิมซ้ำไปนะครับ คือการพ่นโพวิโดนไอโอดีนเพื่อทำการฆ่าเชื้อและรักษาแผลไปในตัวนะครับ โดยโพวิโดนตัวนี้นะครับ ผมจะไม่ผสมน้ำเลยนะครับ จะใช้โพวิโดนเพียวๆเข้มข้นเลยนะครับ
Yeah, yeah. If you're thirsty and you're turning and you just can't.
ดูมาถึงตอนนี้หลายคนอาจมีคำถามว่าทำไมต้องตอนลูกสุกรเพศผู้ คำตอบคือ การที่ตอนเพื่อไม่ให้เกิดกลิ่นฉุนแทรกในเนื้อ ซึ่งกลิ่นไม่พึงประสงค์นี้เกิดจากฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนในเพศผู้ จะทำให้เมื่อนำเนื้อไปประกอบอาหาร จะมีกลิ่นฉุนรบกวน จนไม่สามารถบริโภคต่อได้ และการตอนเองก็ยังช่วยตัดฮอร์โมนเพศผู้ออก ทำให้สุกรจดจ่ออยู่กับการกินมากกว่าการสืบพันธุ์ ทำให้โตเร็วการเจริญเติบโตไม่ชะงัก จึงเป็นการช่วยลดต้นทุนให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยง รวมไปถึงการตัดปัญหาการผสมและอุ้มท้องโดยไม่พึงประสงค์ได้ด้วยครับ
Like four, three, two, you'll be there. 'Cause that's what friends are supposed to do, oh yeah. Ooh, ooh, yeah.
หากวิดีโอนี้มีประโยชน์กับพี่ๆเพื่อนๆหรือชอบใจฝากกดไลค์กดติดตามให้ผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ